บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบแปด ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านางสาวดลพร ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์สมเด็จ แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บัณฑิต หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนา ในการสวดสาธยาย ของข้าพเจ้านี้ <coughs> ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถ การุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva อรหันตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุยนะ สันนิปริตาโหติภควันตังทัสสนยภิกขุสังฆัญจะ อะระโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิ อายังโขภควาสเกสุวิหารติ กปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุยนะสันนิปริตาโหติภควันตังทัสสนยภิกขุสังฆัญจะ ยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกเมตวะภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยยามาติ อะระโขตาเทวตาภควโต อะระโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภารวาปุริโสสัมมัชชิตังวาปะหังปสารยะ ปสาริตังวาปะหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุ อันตราหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอะระโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอถังสุเอกมันตังเทตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมัยวัฏสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตมหาอิมังธัมมะสัมมยังทักขิยะทักขิตาเยวะอปราทิยสังคันติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตันตราภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอตโนอุชุกมะกังสุ สารถีวะเนตานิคาเหตวันทิยานิรขันติปาริตาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเทตวาขีลังเกตวาปริคังอิทขีลังหันจมะเมชาเตจะรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอะโขปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสานังคตาเสนะเตขมิสันติอปยะภูมิงปหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมเตสิเยภเอนะภิกขเวเทสสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปริตาโหติ ตถาคตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงติรมัทธานังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตา สันนิปติตาเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อานาคตมัทธานังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยะถาปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทเลสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิตังสุนาสาสาธุกัง มานาสิกโรถะปาลิสามิติเอวัมบันเตติโคเตภิกขุภควโตสัสสุภควะเอตทะโวจะ สิโรกมนุกัสสามิยถะภุมารัสสิตา เยสิตาคิติฆะพรังปหิตันตาสมาหิตา ปุถุสิหาวสาเลนาโลมหังสาปิสัมพโน โอทาตานมัสสสุทธาวิปัสสนมนาเวลาพินโยเปตเตยตวามเนกปิลวัฏเว ตโตอมตายิสถาสาวกีสาเลนะเต เทวกายาภิกนตาเตวิชาถาภิกขโว เตจาตัปมะการุสุตระพุทธสาสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานัทัสสนังอปเปกิสรมัทคุงสหสังอัฏฐสัตริงสตะเอเกสหสนังอมนุสานามัทสุงอปเปเกนาตมัทคุงติสาสภาปุราหุงตจจสพังอภิญญายะวะขิตมานาจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชนะถาภิกขโวเยวหังกิตยิสามิคิระเหอนุปุพโสสตสาสาวยขาภูมากปิระมัทวายทิมันโตจุติมันโตวันนมันโตถันเสโนมุทมานาอภิกามุภิกขุนังสามติงวนัง ชะสหสาเหมาวตายขานาตวานิโนทิมันโตจุติมันโตวันนมันโตถันเสโนมุทมานาภิกามุภิกขุนังสามติงวนังสตาคิราติสหสายขา นาตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตถันเสโนมุทมานาภิกามุภิกขุนังสามติงวนัง อิเจเตโสรัสสหัสสายกานาตวนิโน อิทิมันโตจิมันโตวานวันโตถัสสิโนมุทมนาอภิกามุภิกขุนังสัมมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายกานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตถัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสัมมิติงวนัง กุมพิโรราชากาหิโกเวปุรสานิเวสนัง พิญญนังสตาสสังยคานังปยิรุปัสสติ กุมพิโรราชากาหิโกสุภคัสสมิติงวนัง ปุริมันจติสังราชาหตระโถปสาสติ คันทัพพนังอธิปติมหาราชาสัสิโสปุตตปิตัสสะ พระหวนธนมามหาพลายเทมันโตชิติมันโตวานวันโตถันชโนมุทัมมานาภิกามุง ภิกขุนังสัมมติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุหุตปสาสติ กุมพันธนังอธิปติมหาราชาสัสิโสปุตตปิตัสสะพระหวนธนมามหาพลา อิทิมันโตชิติมันโตวันวันโตถันชโนมุทัมมานาภิกามุภิกขุนังสัมมติงวนัง ปัจฉิมจติสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชาสัสิโส ปุตตปิตัสสะพระวนธนมามหาพลายทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตถันชโนมุทัมมานาภิกามุง ภิกขุนังสัมมติงวนัง อุตตราจติสังราชากุปโรตปสาสติ ยะขานังอธิปติมหาราชาสัสิโสปุตตปิตัสสะ พระหวนธนมามหาพลายทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตรหัสเสโนมุทัมมานาอภิกามุภิกขุนังสัมมติงวนัง ปุริมัติสังฆตระโถทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชาสมันตา จตุโรทิสาทัตทัตละมานาอาถังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาเวนุทัสสะอาคูวัญจานิกาสถามายาโกเทนทุเวเทนทุวิภูจะวิพุโตสหะ จันทโนกามเสโถจากกิโนคัมทุนิคัมทุจะปานาโทอุปมัญโยจะเทวสุโรจมาจาริจิตเสโนจักขันธโพนโรราชาชโนสัพโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัชสาเอเตเตนิจราชาโนกัตภาสาราชุปิโมทมานาภิกมุภิกุนังสมิติงวนัง อัตคูนภาษานาคาเวสาลาสหัตตชกากปรสัตตระอาคูปยาคาสยติภิ ยามุนาทตระถะจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคสุภคสมิติงวนัง เยนะคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามัง อภยันตทานาคาราชานามาสิสุปนาโตเขมมะกสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปมยันตานาคาสุปันนาชารมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหันเทนะสมุทังสุราธิตาภัตโรวาสวะเสเตเทมันโตสัสสิโน กาลกัญชามหาวิสมาสุรธนเวกาสาเวปจิติสุจิติจะปานาโทนมิจิสหะ ตตัญจะภริปุตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนเหตวะปริงเสนังนุปธรรมปะขมุม สมโยธนิพทันเตภิกุนังสมิติงวนังอโปจะเทวาปฐวิจะเตโทวโยรธาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคุเทวะสัสสิโนทัสเสติหากายสัพเพนะตวานิโน อิทิมันโตชิริมันโตวันนวันโตทัสสิโนมัทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวทุจะเทวาสะลิจะอาสมาจะเทยมาจันทสุปริสาเทวาจันทมคุปรักขิตาสุริยสุปริสาเทวาสุริยมคุปรักขิตานักขตานิปุรักขิตวาอาคูลมันลวะหกา วสุนังวัสโวเสโถสโกปะคะปรินทโท ทัสเสเตสหกายสัพเพนะตวานิโนอิทิมันโตชิริมันโตวันนวันโตทัสสิโนมัทมานาอภิกมุง ภิกขุนังสมิติงวนังอัตคูสาภูเชวาชลามขิสิขาริวะ อริทกาจะโรชาจะอุมามุพานิพาสิโนวรุณาสะธรรมาจะอจตาจะเนชกา สุรยรุจิระอคูหคูวสวานิสิโนทัสเสเตสหกายสัพเพนะตวานิโนอิทิมันโตจิริมันโตวันนมันโตทัสสิโนมัทมานาภิกมุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสุตมนุสามนุสุตมา ขิทาวทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อัตคูโยเทวาเลจาเหตวเสโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวสัสเสโน ทัสเสเตสหกายสัพเพนะตวนิโนอิทิมันตุสุริมันโตวันนวันตุรหัสเสโนมัทมานาอภิกามุง ภิกขุนางสมิติงวนางสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะขยหาปะโมขะอาคูเทววิจักขนา สัทธมตหาราคชามิสกาไดหัสเสโนธนยังอาคาปชุญโยริสัพพสติทัสเสเตสหกายสัพเพนะตวนิโนอิทิมันตุสุริมันโตวันนวันตุรหัสเสโนมัทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสัมมิติงวนังเขมิยาดุตายามากันทกาจหเสโนสัมพิตกาลมะเศรษฐาสุตินามาจาสวานิมมานาเตโนอาโคตคุปนิมิตา ทัสเสติสหกายาสพเพนะตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัจโนมุตตมนาภิกขมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนะตวนิโนนามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยริสาสหะปวุฒชาติมังขีนังคตินะนามาสวังยะเขมุขตรังนาคังจันทังวะอเสติตัง สุภามาปรามาโตจักปุตตายทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะสุภคสมิติงวนัง สัสสะพรหมโลกนางมหาพรหมาพิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมายกายโยหัสสิโส ทัสเสตอิสราคุปเจกวัสวัติโนเตสัญจะมะโตอาคาหายโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกินเตสิเนเตเวสพรหมเกมารเสนาภิกขมิปันนสากันนสามันทิยัง เอถะคณถะพนถะราเคนะพัทธมัทโวสามันตาปริวาเรถะมาโวมุจิตะโกจินังอิติตถามหาเสโนมหกันนหาเสนังอเปสยิปานินันตลามหันจาสรังกตวานเพระวังยันตภุสโกเมโก ธนายันโตสเวชุโกตถาโสปัจจทาวติ สังโฆโทสยังวเสตจะสัพพังอภินยะวะคิตวานจักขุมาตโตอมเรสถาสวเกสเนนะเตมรเสนาภิกตาเตวิชาสาภิกขโว เตจาตปะมะกรุงสุปปะสาสาสนัง มิตราเกหิปกามุงเนสาลมัมปิชยุงสัพเพพิสสังขามาเพตาสัสเสโน โมทันติสาภูตหิสาวเกเตเสนตาติ อุสุจุลชยปรกรนะมเมพุทธเตชะสารัตนยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคากา สมุตตาภูตุงหคาจะสัพพรหมชยปสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณีธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาที ชยชยคะโคลตุลนิสัยนิราสัยเสนะเมรุราชพลรชีชยชยคัมภีรโสภิทนาเคทนาคีปิศาจโพตกาลีชยชยทุนิมิตาโรคีชยชยสิขีสุทธานามุขชาชยชยวรุณมุขสาตราชยชยจัมปาทินาคะกุลคันถกชยชยคัจคุณนตุลงสุกรผู้ชงสีหะพยาคทีปะ ชยชยวรุณมุขยาตา พิจชิตะเสนาดีปุณสุทธินารดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณินตเรสทาชุชยาชยชยทะ ทะ ระนีสติสัทธาชยชยมังคลารยภวะเคชยชยวรุณยเขชยชยรักเสสุรพุชเตชา ชยชยพรหเมนทคนาชยชยธาราธิราชาชัยชยชยปัทมิงสัพพังชยยะอรหันตาปเจกุตสาวังชยชยมหิสุโรหะหะโรหรินเทวาชยชยสพมาสุรโขชยชยนาโควิรุหโกวิรูปโขปยันทิมารวิ อินโทจะเวนตโยกุเปโรวรุโนปิจะอโควโยจะปาชุนโหกุมโรหตระทโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิ สิทธิตาปสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพชยะราโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยสุติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะหุตุเตชยมังคลัง ชยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมเทปโมทิตาชยตถาพรหมคณามหิสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมารัสสะจะปะปิมะโตปราชโยอุโคสยามทิมะเทปมุทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมารัสสะจะปะปิมะโตปราชโยอุโคสยามทิมะเทปมุทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมารัสสะจะปะปิมะโตปราชโยอุโคสยามทิมะเทปมุทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมะโต อายังมารัสสะจะปะปิมะโตปราชโยอุโคสยามโพธิมะเทปมุทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชยปิพุทธัสสิริมะโตอายังมารัสสะจะปะปิมะโตปราชโยอุโคสยามโพธิมะเทปมุทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามมุนิสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังคัปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุหุติตัง สุขโนสมุโหโตจะสุจิถังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังวัทักขินังวัทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินา ปทักขินานิกัตตวานะรพันตเถปทักขิเนเตอัฏฐาลถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาหุตุสหสัพเพหิยติภิสุนตุโพโตเยเทวาสมิงธานีอธิคตาทิคายุกสตาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนังยากาจิปัฏนาเตสัง สัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวราหกาโรคาจุปัทวาเตสังวิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง วสวธรรมานิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมัยภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนากปินทิกัสสะอาราเมตันตระโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ ภัททันเตติเตภิกขุภควโตปจัสสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวะภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขารานิจาติ ตังนาถาคโตปิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติ วิวรติวิปัสสติอุตานิกโรติสัพเพสังขารานิจาติ อุปาทวะภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังนาถาคโตปิสัมพุชติ อภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติ วิวรติวิปัสสติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวะภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพธรรมานัตตาติ ตังนาถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอจิคติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิปัสสติอุตานิกโรติสัพเพธรรมาอนัตตาติอิทัมมวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตปสิตังอภินันทุนติ บทสวดบันเทกรัตนคาถา อาตีตังนานะวะคะเมยานะปฏิกังเขนะคตังบุคคลไม่ควรตามไปถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงสิ่งยังไม่มาถึงยะถาตีตาบหินันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังนาถาวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปังตังวิธานุปโรหะเยผู้ใดเห็นธรรมเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่ไม่คลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวะกินจะมาตัปปะโกชัญญามานางสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะเหโนสังฆารันเตนะมหาเสนามัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมมีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตปิงโหรันตะมันตันทิวัง ตัมเวปันเทกระตติสันโตอจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวขณะ สัพเพสังขารานิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุกวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเราเป็นความตายที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณ ชุนโทอากาศทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจากนอนทับปัทวีซึ่งแผ่นดิน กาลิงคารังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้แม้ท่อนฟืน นิราถังหาประโยชน์มิได้ <coughs> อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทายธรรมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาชิตวานิโรชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังอุปสมโมสโกความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่กำลังตายอยู่ มาริงสุจะมาริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตาย แต่เทวหังมาริสามิแล้วก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นาทีเมเอตสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตายังกิจิ ยังกิจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตหิกตังคุณโนอนุโมทันตุสุนันตุโพโตเยเทวาสมินทานิอธิคตาธิกายุกาสตาหนตุสุกิตาหนตุทุกขปมุจจันตุ มาตาปิตาสุกิตาหนตุทุกขปมุจจันตุ <coughs> สัพเพยติกาสุกิตาหนตุทุกขปมุจจันตุ สัพเพอายติกาสุกิตาหนตุทุกขปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพปิตาสุกิตาหนตุทุกขปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุกิตาหนตุทุกขปมุจจันตุสัพเพนาคตา สุกิตาหนตุทุกขปมุจจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหนตุทุกขปมุจจันตุสัพเพสามตินังสามิชันตุโอ บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมะมะอิติภควา ปฏิทานาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสนีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมะทาเนนะภวันตุปูชิตาสุทิงกโรเตถะวิหารมันทะเลเถราจมัชชานวกาจภิกขโว สารามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคามาจิสาราสัปปานาภูตาสุวิตาภวันตุเตชลาภชายเยปิจนะสัมภวาสังเสราชาตะเอาถะอุปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกรุณสังขยัง ทัตตุจิรังสตังธโมธรรมทราจปุคคราสังโฆโตสมัคควะอัฏฐยะจะหิตยะจะอัมเหรคตุสัทธโมสัพเพปิ ธรรมจาริโน วุธิงสัปปะปุณยามะธัมเมยปเวทิเตปสันนาหนตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกะเรติภวสตุวุธิภาวายสัตตานังสัมมิทังเมตุเมทนิง มาตาปิตาจัตระชังนิจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกา โหตุสัพเพปริโนเอตาวตาจามหิสัพพตังมุญญสัพพตังสัพเพเทวามโนทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังหันตุสัทธายะสีรังนักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหนตุเทวตาคตาสุมังคงคาถาโหตุสัพพังสุมังคลานักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุติหนตุนิรันตารัง โหตุสัพพังสุมังคลานักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสุติหนตุนิรันตารัง โหตุสัพพังสุมังคลานักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุติหนตุนิรันตารัง สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันจะพรังหาตารันเตนะระกัมธรรมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันจะพรังหาตารันเตนะระกัมธรรมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันจะพรังหาตารันเตนะระกัมธรรมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันจะพรังหาตารันเตนะระกัมธรรมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันจะพรังหาตารันเตนะระกัมธรรมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันจะพรังหาตารันเตนะระกัมธรรมิสัพพโส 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 โดยนายบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขอได้ส่วนบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและนายแม่สุขประเสริฐแคล้วคลาดปลอดภัยจากโศกโรคภัยทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาชีพคำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและนายแม่สุขประเสริฐ ขอให้ข้าพเจ้าเป็นสมาธิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อิทังเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตาเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวสู่วัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพเทวานุภาพและอานุภาพศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลทุกคนและทุกประการเทอญ